เมาคีดานครับ เมาคีล่าสัตว์ เมาคีล่าสัตว์ ข้าแชคานข้าแชคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัว มันฆ่าควายเมาคีล่าสัตว์ เมาคีล่าสัตว์ ข้าแชคานข้าแชคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัว มันฆ่าควาย
พอ อ้าวมาเมาคีล่าสัตว์
<laughs>
โอ้โห
ครับห่างหายไปนาน
หัวแดงเนี่ยมึง
อ่า
ทำไมเป็นงั้นล่ะ
ฮะ
ทำไมเป็นงั้นอ่ะ
เมาคีเมาคี
อ๋อนั่นเมาคีเหรอ
ในยุคสมัยหนึ่งสมัยหนึ่งสมัยหนึ่ง
อ๋อ ในสมัยหนึ่งเลยนะ
นั่นสมัยหนึ่งเลยคลิป
โยกเยกโยกเยกนะ
ใช่คลิปนั้นดังมาก คลิปนั้นดัง
แล้วก็ ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ
ใช่ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเราไม่ได้แบบ
อย่าไปดราม่านะ อย่าไปเอ้ยเด็กเด็กดูเด็กไม่ต้องมาดู
อะไร อืม
นี่มันคลิปผู้ใหญ่เขา
ใช่
18 บวก
18 บวกแต่เดี๋ยวนี้เด็กอายุ11 บวกก็ดูกันหมดแล้ว
ดูหมดแล้ว
<laughs> ดูหมดแล้ว
เอาที่อยู่ข้างหน้าวันนี้นะวันนี้ รีวิวรถยนต์บ้างเปลี่ยนเป็นรถยนต์ราคาโจร
อ่า ครับ
ถูกที่สุดในโลก
ใช่
ถูกที่สุดในประเทศไทย
ใช่ถูกต้องครับ
Civic
FD
ปี
2010 โฉม minor change แล้ว
minor change แล้ว
เขาเรียกโฉม MC โฉม MC โฉม MC Civic ตัวนี้
รถปี
2010 2010 2010
ราคา
อ่ะ เฮียบอกราคาโจร 199 ไม่ขาย
ไม่ขาย 189,000 ราคา
189,000 189,000 189,000 189,000โอ้โห จะบ้าเลย
โอ้โห
ราคาแบบนี้โอ้
ปี2010
2010 ครับ
ตัวนี้เขาเรียกตัว
นางฟ้า Civic FD นางฟ้า
ตูดอะไร
ฮะ
ไฟท้ายอะไร
ไฟเหลี่ยมไฟเหลี่ยมไฟเหลี่ยมตัวนี้เป็น
แปดเหลี่ยม
แปดเหลี่ยม ก็คือแปดเหลี่ยมละไฟแปดเหลี่ยม
เขาเรียกซีวิก
FD แปดเหลี่ยม
แปดอะไรแปด
แปดเหลี่ยมแปดเหลี่ยม
นะ
อะไร
ล้อ VIP สภาพแบบนี้เขาเรียกว่า ถือว่าสวยนะ
สวยเลยสวย
รถเดิมบาง
ครับ
รถเดิมบาง
ใช่
นะ ตัวถังนี่บางๆทั้งคันไม่มีโป๊หนานะแต่ว่าอาจจะมี
ใช่ ไม่มี
เก็บซ่อมเก็บสีบางชิ้นบางไอ้นี่บ้าง
ใช่เก็บสีบ้างเพราะว่าสีขาวมันเป็นริ้วรอยเยอะเอ้ยเป็นริ้วรอยง่ายสีขาวอ่ะ
ใช่ กันชนหน้าก็เป็นตัวไทอาร์แล้ว
เป็นไทอาร์แล้วก็
โลโก้
โลโก้ H แดง
โอ้โหโลโก้ H แดงแล้ว
โลโก้ H แดงมาแล้วนะครับ
นะ
เนี่ย
แม็กพร้อม
ครับ
สีสันแบบนี้
สวยงาม
ก็มีริ้วรอยตามการใช้งานนะให้ดูเนี่ย
ใช่มีริ้วรอยบ้างเนี่ยตามการใช้งาน
พวกเนี้ยพวกแบบเนี้ย
พวก สีขาวมันจะเป็นรอยเยอะมันเป็นรอยง่ายสีขาว
พวกแบบเนี้ย นะ หลังคาสวย
สวย
อ่ะ ภายใน
แน่เป็นไงภายใน
โอ้โห
เป็นหนังดำเอี่ยมๆเลี่ยม
นี่คราบอะไรอ๋อนี่ คราบอะไรไม่รู้
น่าจะเป็น แผ่นเพจที่ปิด Civic แล้วเขาแกะออก นะครับ
เบาะหนัง
ครับ
ไม่มีขาดเลยอ่ะ
ไม่มีขาดครับ
ข้างในนี่เลี่ยมเลยคอนโซลเลี่ยมเลย
ใช่ เลี่ยม
นะ
ดูด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้า
โอ้ราคานี้ไปหาที่ไหนนก189,000อันนี้ดูคอนโซลฝั่งคนนั่ง
เป็นไง เป็นไง เขาเรียกว่าขับไม่เปียกฝนไม่ตากแดด
เบาะด้ายแดงด้วย
ใช่
นะ
ดู อีกอย่างเป็นเกียร์กระปุกด้วยนะไม่ใช่เกียร์ออโต้นะ
เฮ้ย เกียร์กระปุกก็
ครับ
ซิ่งมันเลยดิ
เอาซิ่งมันตัวนี้ผมบอกเลยถ้าเป็นเกียร์กระปุกเนี่ย
โอ้โหหลังคาแถมยันหลวงพ่อคูณด้วยนะ
ใช่แถมยันหลวงพ่อคูณ
โอ้ใครได้ไปนี่เฮงมาก นะ อ่ะไปดูฝั่งโน้น
มาดูฝั่งนู้นส่วนในด้านพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction แล้วตัวนี้ใช่
นะ
multifunction แล้วก็คือจะมีปุ่มกดเนี่ยนะครับปุ่มกด
อ๋อเป็นตัว volume เพิ่มเสียงเปลี่ยน
ใช่ใช่ multifunction
channel ได้เปลี่ยนมีโหมดได้
ใช่ ก็จะมีหมดแล้ว
นะทรงสวิตช์ไฟอยู่ครบ
เนี่ย ครบครับ
ฝั่งนี้อ๋อมีริ้วรอยนิดหน่อย
ใช่
ริ้วรอยนิดหน่อย
เนี่ยเสียงเงียบๆเนี่ย ก็ เงียบกิ๊บ ก็อย่างที่รู้กันถ้าสมมติว่าตัว MC เนี่ยมันจะมีปัญหาในเรื่องลูกรอกสายพานแต่ว่า มันไม่มีเสียงเลย นะครับก็คือลูกรอกสายพานเป็นของแท้จากศูนย์
ไหนเร่งเครื่องหน่อย
นี่แค่นิ้วกดนะ ไม่ใช่เท้านะ
เปิดฝาโปร่ง
มาดูในส่วนของฝากระโปรง ก็อย่างที่ผมเรียนแจ้ง Civic FD น่ะเป็นไงลอกสายพานเดินนิ่งสายพานเดินนิ่งนะครับยางแท่นเครื่องเปลี่ยนมาแล้วนะครับเป็นตัวของ MC แล้วเห็นไหม ก็จะหมดปัญหาในเรื่องส่วนยางแท่นเครื่องกับลูกรอกสายพานใช่
VTEC แบตเตอรี่ใหม่
ครับ
โอ้โห
ก็คือห้องเครื่องเนี่ยเราจะเก็บเลี่ยมหมดแล้ว สะอาดสะอ้านเจ้าของเดิมใช้ดี
นะ อ้าวโอเค
นะครับ
189,000 บาท
ใช่
สนใจเบอร์โทรศัพท์เบอร์
0628352742
วันนี้ไปก่อน
โอ้โหรถเก๋งราคาโจรเป็นไง
นะ 189,000โอ้โหไม่มีหรอกในตลาด 250,000 ไปสวัสดีครับ
189,000ใช่